เมื่อก่อนนั้นนี่แม่จะมีอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่า ปวดขา ปวดไปทั่ว กลางคืนมาก็หลับยาก เพราะว่ามันมีอาการปวดนี่แหละค่ะ จะลุกจะเดินจะเหินอะไรต่างๆ ก็ต้องหาตัวช่วย ใช้ลูกใช้หลานวานลูกวานหลาน ซึ่งมันก็ลำบาก ทีนี้พอแม่ได้มากินน้ำมันงาดำตัวเดียวแค่นั้นแหละ อาการต่างๆที่แม่เคยเป็น มันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะดีวันดีคืน อีกอย่างหนึ่งที่พบเข้ากับตัวเองก็คือสามารถปั่นจักรยานไปไหนมาไหนได้ในตรงนี้มันทำให้แม่มีความสุขมากเลย เหมือนกับที่ตัวเอง กลับไปเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องไปใช้ลูกใช้หลานอีกแล้ว จะบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยยาแพงๆเราก็สั่งซื้อมากินนะคะ ทั้งนำเข้าจากอเมริกาเอยจากออสเตรเลีย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ว่าน้ำมันงาดำเนี่ยแค่ตัวนี้ตัวเดียว ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ